วันนี้คุณยายพาทำจี่กล้วยหอม อร่อยเคี้ยวหนึบหนับแป้งน้อย ทำง่าย ใส่งาหอมๆเข้ากันมาก พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ คุณยายจะใช้เป็นกล้วยหอมสามผลนะคะ พอดีว่าปุ้ยซื้อกล้วยมาจากเซเว่นนะคะ แล้วก็ลืมกินค่ะ เปลือกก็ค่อนข้างดำแล้วนะคะ เอามาทำขนมก็จะหวานอร่อยมาก บดกล้วยให้ละเอียดค่ะ พอกล้วยละเอียดดีแล้ว เราก็จะเติมเกลือป่นลงไปปลายช้อนนะคะ เพิ่มความหวานใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปประมาณครึ่งช้อน แป้งข้าวเจ้าอีกสี่ช้อน ความหวานตามชอบได้เลยนะคะ เติมงาดำคั่วลงไปหนึ่งช้อนค่ะ ผสมให้เข้ากัน วันนี้เราจะจี่บนใบตองนะคะ จะได้มีกลิ่นที่หอม หรือว่าใครจะนำไปจี่บนกระทะเลยก็ได้เช่นกันค่ะ ตักขนมใส่ลงไปบนใบตองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะใช้ใบตองประกบกันสองแผ่นนะคะ ไฟที่ปิ้งต้องเป็นไฟอ่อนค่ะ เดี๋ยวใบตองเขาจะไหม้ง่ายนะคะ ทำแบบนี้ขนมกล้วยของเราจะออกมากลิ่นหอม พลิกกลับไปกลับมาจนกว่าขนมกล้วยจะสุกนะคะ ถ้าใบตองไหม้ก็นำใบตองแผ่นใหม่มาประกบทับ จนกว่าขนมกล้วยของเราจะสุกนะคะ อันนี้ก็เริ่มออกสีเหลืองๆแล้วนะคะ แต่ปุ้ยอยากให้ได้เกรียมกว่านี้หน่อยๆนะคะ ปุ้ยก็นำใบตองแผ่นใหม่มาวางแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งประกบทับค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ ก็จะได้ขนมกล้วย แพนเค้กกล้วย น่ากินแบบนี้เลย คุณยายเรียกว่าจี่กล้วยหอมนะคะ มาดูเนื้อข้างในกันค่ะ หนึบหนับอร่อย แป้งน้อย อร่อยมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ